ยายอาจจะไปไลฟ์สดตรงชายทะเลนะคะ แต่รู้สึกคนจะเยอะเพราะเขาจะไปเที่ยวเรือกันค่ะ สวยไหมคะที่นี่ ถ้าสมมุติว่าหิมะละลายหมดแล้วมันจะสวยค่ะ ยายยังไม่ได้ไปถ่ายสวนดอกไม้ตรงนู้นนะคะ ยายแค่เดินผ่านมาเฉยๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยายขอกลับขากลับก่อน ยายลัดไปตรงนี้ดีเปล่าวะ เดี๋ยวไปตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขากลับเราค่อยนั่นกลับมา นี่ค่ะ มันถ้าหน้าร้อนที่นี่จะน่าอยู่มากค่ะ น่าอยู่มาก มันจะไม่ทำให้เราเหงา ยายก็เสียงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ต้องทำตัวให้หายค่ะ ทำตัวให้หาย ถ้าไม่หายก็ไม่ได้ ไม่หายก็ไม่ได้ ไม่หายก็นั่น ที่จริงจักรยานนี้เนี่ยเราหยอดนั่นเราก็ใช้ได้นะคะ แต่ยายไม่นั่นอ่ะยายขอเดินก่อน นี่ค่ะ เขาปั่นจักรยานกันค่ะ ตอนนี้ดอกไม้สวยๆเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวยายจะไปนั่งตรงชายทะเลนะคะ จะไปนั่งตรงชายทะเล ยายก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาหรอก เอาแต่น้ำมาอย่างเดียว ข้าวยายก็ทานไม่ลง เมื่อเช้าก็ ทานผู้โร ทำผู้โร ข้าวไม่ได้ทานเลย ทานผู้โรอย่างเดียว ก็ นั่นนะคะ แต่ยายยอมรับเลยกล้องอันนี้ยายโหท้องฟ้ามองสวยมากๆเลย เดี๋ยวยายจะไปนั่ง ตรงนู้นนะคะ จะไปนั่งแล้วยายก็ จะนั่นเอา ตอนนี้หน้าดอกไม้ใบไม้เนี่ย อย่าเพิ่ง นั่นเลย ยายยังไม่ได้ไปต้นนั่นเลย ยายยังไม่หายดี วันนี้ก็มันไม่เวียนหัวยายก็เลยออกมา ถ่ายคลิปซะหน่อย แย่เลยค่ะ กลับมาจากไทยเที่ยวนี้ ดีแต่ไม่เป็นที่เมืองไทย แต่มาเป็นที่นี่ มันก็เป็นจากตอนที่รอเครื่องบินแล้วค่ะ ที่รอเครื่องแล้ว มันเป็นจากตอนนั้นแล้วยายก็แปลกๆอยู่เหมือนกันว่า ทำไมรู้สึกว่ามันเจ็บๆคอ รู้สึกมันเจ็บๆคอ ตอนนี้ก็ นั่น ก็เจ็บๆคอก็ นั่นก็ กินยาดูแต่มันก็ พอนั่นก็รู้เลยว่าอากาศมัน เล่นแล้วแล้วแหละ ไข้หวัดเล่นแล้วแล้วแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่มันก็ดีขึ้นแล้วแหละ เมื่อกี้ยายไม่ได้กินมายา ยายไปแล้วนะคะ ยายลงคลิป เรียวคลิปช็อต ไม่รู้แหละ แต่ยายจะไปนั่งถ่ายทอดสดตรงนู้นน่ะ คิดว่า ตรงนี้มาให้ยายถ่ายได้เยอะแล้ว ยายอาจจะหายไวก็ได้นะคะ อันนี้มันยังไม่บานหมดนะคะเนี่ย ยังไม่บานหมด ถ้าเป็นบ้านเราก็ดอกเข็ม อันนี้อะไรนะคะ เนี่ยเขาบอกอะไรสะเดาดินเหรอ สะเดาดินเขากินกันแต่ยายไม่ได้กินหรอกค่ะ ไม่มีฟันเคี้ยว ยายก็ถ่ายให้ดูเรื่อยเปื่อยไปนะคะ ไม่ว่ากัน ยายถ่ายรองเท้าคู่นี้มาก็นานแล้วไม่ได้ใส่ นี่ ดอกไม้มันเริ่มจะร่วงแล้ว ห้ามแพ้กลิ่นเกสรนะคะ ห้ามแพ้นู่นแก อันนั้น ดอกแอปเปิลนะคะนั่นสีชมพู เยอะเลย เดี๋ยวยายจะไปหานั่งตรงนู้นนะคะ คิดว่ามีคนเข้ามาขายของเยอะ เดี๋ยวยายจะไปถ่ายตรงเรือให้ดูนะคะ เพราะว่าตรงเรือตรงนั้น นี่ดอกไม้สวยๆ ตรงเรือ ตรงเรือตรงนั้นเขานั่น <coughs> ยายก็เตรียมน้ำมาอยู่ เห็นไหมคะ ที่ตอนนั้นมีแต่น้ำแข็ง มีแต่น้ำแข็ง ตอนนี้เห็นไหมคะ เรือเต็มไปหมดแล้วค่ะ เอ้า ยายว่าจะเอาแค่5 นาที เดินมาเนี่ยมันก็จะ10 นาทีอยู่แล้ว ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูไปยาวๆ นี่ค่ะต้นเพื่อนอยู่ตรงนี้ ก็ดูไปยาวๆ ดูไปยาวๆนะคะ เนี่ยดอกสีม่วงนะยายชอบ ดอกสีม่วง